ญี่ปุ่นชม บีจี ไม่ธรรมดาอัดคิดฉีขาดลอยในบอลเอเชีย ด้านแฟนบอลชมเทกุระโมริโคตรยกระดับฟุตบอลไทยสู้เอเชียสนุก เชื่อรอบ 8 ทีมสู้สนุกไม่มีกลัวใครแน่นอน สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของ BG ปทุมกับการลงเล่นฟุตบอล AFC Champions League นะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน รวมไปถึงนะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอขอบคุณอาหารเสริมดีสตาร์นะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยที่มีปัญหาทางด้านสายตานะครับ อย่างเช่นตาไม่สู้แสง ตาพร่ามัวมองไม่ชัด จอภาพประสาทตาเสื่อม หรือสำหรับคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือเยอะ ดูฟุตบอลดึกแบบผมนะครับ เหมาะกับคนทำงานที่อยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับ ต้องหาวิตามินบำรุง ซึ่งอาหารเสริมดีสตาร์เนี่ยเหมาะมากนะครับ สามารถรับประทานได้ทุกวัน วันละ 2 แคปซูลก่อนนอน หรือเวลาที่สะดวกนะครับเขามีโปรโมชั่นวันแม่ตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ซื้อ 1 กล่อง 600 บาท ซื้อ 2 กล่องราคา 1,200 บาทนะครับ แถมฟรีทันทีอีก 1 กล่อง จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ โทรสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรเบอร์โทรนะครับ 0894181818 และทาง Line @pas18 นะครับ 1 กล่องบรรจุ 30 แคปซูลนะครับ ไปรับประทานกันได้นะครับ เป็นวิตามินบำรุงที่ดีอ่ะ คลิปนี้ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ มาครับ มาคุยหลังเกมฟุตบอล AFC Champions League รอบ 8 ทีม
ผิดไหมพี่พูดผิดไหมเมื่อวาน
ไม่ผิดพี่เต้พูดไม่ต่ำกว่า 3 เมตร BG ก่อนเมื่อวานพี่เต้ โอ้โหบรรยากาศพูดถึงเกมเจอคิดฉีหน่อย
เอาจริงบรรยากาศดีบรรยากาศดีคือเขาเรียกว่าบรรยากาศแบบคลาสสิกแบบญี่ปุ่นแบบย้อนยุค
กระจุย
สนาม โคมาบะ
โอ้โหดีมากดีมาก
สนามดีมากสนามดีมากคือไม่ได้เป็นสนามที่ทันสมัยเป็นสนามเก่าที่จัดการได้ดีมากสะอาดมากย้ำเลยว่าแบบถ้าเกิดว่าสนามในไทยนะเอาเป็นตัวอย่างนะ
ครับ ต้องรักษาอย่างนี้
คือเก่าแต่สะอาดเรียบร้อย
แล้ว พื้นหญ้าเรียบเหมาะกับการจัดนี่เขาจัด
โอ้โห
AFC Champions League อะระดับเอเชียเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
11 ตัวจริงอย่างที่เราพูดเป๊ะเลย
ใกล้ค่อนข้างใกล้เคียง
กิติพงษ์ภูเหลียวเชือก ตุนเยส อิรฟาน
อ่า
สันติภาพจันหง่อม
อืม
แล้วก็มีสารัตน์ปองสุวรรณสารัตน์พิธิวัฒน์ยืนกลาง
อ่า วรชิตปฐมพล
แนวลุกวรชิตปฐมพล คู่หน้าอิกซาเชอศิลป์เริ่มเกมพี่เต้ไปดูอีกมุมหนึ่งคนดูคนละมุมกับผมเป็นไงบ้าง
อืม อืม พี่ไปดูหลังประตูก็ฝั่งที่เป็น กองเชียร์ของ BG
ครับ
ก่อนที่พูดเริ่มเกมนี่ต้องชม BG นะว่าการทำการตลาดแบบที่เขามีความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็มีโค้ชเทกุมารวมถึงการทำการตลาดของเขาที่แบบมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะแฟนญี่ปุ่นเกินคาดมากที่อยู่หลังประตูเกินคาดมาก
ว่า ใช่ คือ แฟนญี่ปุ่นก็เข้ามาดูใช่ป่ะ
เยอะเยอะเลยเยอะกว่าคนไทยอ่ะ
แล้วก็ เหรอ
เยอะกว่าคนไทย
โอ้โหเจ๋งเจ๋ง
เยอะกว่าคนไทยแต่ทีนี้พอพูดถึงรูปเกมคือต้องยอมรับว่า
เป็นไง
เกินคาด
เนียนมากเอาครึ่งแรกก่อนเลยครึ่งแรก
ครึ่งแรกนี้ต้องบอกว่าคือ15นาทีแรกคือเห็นชัดเลยว่าคิตฉีสู้ไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้คิชิคือรับลึกอย่างเดียวอะแล้วมันรับรอโดนอะ
คือ เหมือนเวลาเล่นบอลกับทีมที่หาบอลไม่เจออะคือวิ่งไงก็หามันเหนื่อยแล้วบวกกับตัวเลขหนึ่งที่มันชัดเจนคือค่าเฉลี่ยของ
แล้วเหนื่อย อายุ
อายุของคิตฉีมันส่งผลเรื่องของความฟิตอยู่แล้วพอมันไล่ไม่จน
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วมีความเป็นสตาร์อายุเยอะมันก็เริ่มแบบไม่ไล่สักคนหนึ่งก็เรียบร้อยละ
แต่ต้องชม BG ตรงที่เขาเคลื่อนที่ดี
เคลื่อนที่ดี
คือเคลื่อนที่จนคิดฉีจับตัวไม่ถูกอ่ะ
เออ
วรชิตธีรศิลป์ที่พี่มุ้ยลงมาอีกซานคำหน้าปฐมพลขยับสารัตเปลี่ยนแกนพิธิวัฒน์เก็บนะเจ๋งมาก
อ่า อืม คือเหมือนพี่ว่าอันนึงที่คือความเข้าอกเข้าใจกันของ BG อ่ะคือแม่งยอดเยี่ยมมากวิธีการ
อืม ใช่ อ่า
คือชื่นชมในเรื่องของวิธีการเลยว่าแบบ
อืม
วิธีการเล่นอ่ะคือคุณชนะเขากับทุกวิธีการเล่นเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ทั้งรุกทั้งรับทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลคือคุณชนะเขาทั้งแทบจะทั้งหมดเลย
เออ เออเออ ถูกต้อง
ในทั้ง90นาทีนี้อ่ะ
ลูกแรกพี่ตังเปิดโกออกมาพลาดวรชิตก็จมูกไวในกรอบเขตโทษ
คือตอนอยู่หลังโกคิดว่า
เป็นไง
ไม่น่าได้แล้วเพราะวรชิตหยุดความเร็วของตัวเองแล้ว
หยุดอ่า
โกก็ไปหยุดความเร็วของตัวเอง
อ่า
แล้วบอลก็กระดอนในท่าไหนไม่รู้โกมันก็ไปพลาดจังหวะ
อ่า
สุดท้ายวรชิตก็จมูกไวเข้าไปซ้ำ
เขาเป็นคนเก่งลูกนี้
มันมีพื้นที่เหลือเยอะด้วย
ใช่นี่ แล้วก็ได้ลูกสองนี่ผมชอบอีกซานพี่สาธยายหน่อย หลังประตูที่เขายิงเป็นไงโกงไง
มึงโกง กูยิงเนี่ยที่ระหว่างกูพูดเนี่ยมึงอยู่ข้างบนกูพูดกับมึงมึงโกง มึงโกงมึงไม่ควรใช้อาเซียน
คือ
มึงโกง
โควต้ายุโรปอะ
โควต้ายุโรป
เอเชียก็ได้
โควต้ายุโรปนี่อาเซียนแบบ
ของแท้
คือผมว่าจริงๆนักเตะไทยควรดูแล้วเป็นแรงบันดาลใจนะ
อ่าอ่าอ่า
น้องๆก็ได้ที่ดูคลิปอะรู้สึกว่าถ้าจะเป็นนักเตะในระดับอาเซียนอะ
ใช่ใช่อ่า อ่าอ่า
มองอีกซานเป็นตัวอย่าง
แล้วยิงเต็มข้อคือแบบบอลมันพุ่งเซฟไม่ได้จริงอะ
เหมือนทั้งทียุโรป
แล้วคือเขาเหมือนฮาแลนด์ซิตี้ที่เวลา cross บอลไปมันจะเข้าบอลถึงตลอดอะใช่ปะ
นั่นอะมันเป็นแบบนั้นเลย
ครึ่งแรกพอ2-0นะสบายนะเหนือกว่าชัดเจนมีพี่มุ้ยหม่งนิดเดียวไม่เข้า
อาชาชนเสา
ชนแต่พี่มุ้ยก็ลงมา cover ตัวเองดีมาก
คือมาตรฐานของพี่มุ้ยอาจจะไม่ได้เท่ากับตอนวัยรุ่นนะแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่มันสูงกว่ามาตรฐานของนักเตะทั่วไปแล้วอะ
อ่า ผมพูดเลยถ้าตอนเขา27นะไอ้ลูกลากตัดในอ่ะเขายิงแล้ว
สปรินแล้วไปแน่
เหลือ speed อ่ะใช่ครึ่งแรก2-0พี่เต้ว่าครึ่งหลังตอนนั้นเป็นไงบ้างกลับมา
ตอนแรกแอบคิดว่า
น่าจะพอแล้ว
ก็ คือ จริงๆแอบคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวกลับมาเขาก็มีแท็กติกรอสำหรับคิตฉีต่อการเพราะเดี๋ยวคิตฉีมันก็ต้องเล่นรุกมากขึ้น
อืม อืมอืม อ่าใช่ใช่
ซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงนะ
อ่าอ่า
10 นาทีแรกมันมีจังหวะที่คิตฉีเกือบได้เหมือนกัน
เกือบได้ ยิงข้ามคานอ่ะ
มีจังหวะเดยาไอดำยาโนวิช
กันโนวิด
หวดฟึ่มข้ามคานไปแต่พี่ว่าอันนึงที่ต้องยอมรับคือ
ข้ามคาน
ไอความเป็นระบบ
อืม
ของเทกุนี่แหละ มันทำให้บอลมันไม่เสียทรงเว้ย
ใช่
สมมุติว่ามันไม่มีความเข้าใจของระบบปุ๊บอะ
มันจะเปลี่ยนแปลงเลยนะ
แล้วพอมันโดนกดดันอะมันจะเป๋เลยในความรู้สึก
แต่คือทุกคนช่วยกันซ้อน ผมชอบอิราฟานฟันที่เล่นอ่ะ
โอ้โห
เหนือล็อกหลบดื้อๆเลยนะ
เป็นอีกนัดหนึ่งที่ต้องยอมรับนะว่าอิรฟานเล่นเด่นกว่าตุนเนสนะ
เล่นกว่าแบกได้เลยใช่
กลางอากาศเก็บหมดตัดจังหวะถึงบอลอะไรเงี้ยโอ้ดีมากดีมาก
ตัดเดยันดามโนวิกกระจุย
เออ
แล้วก็พอได้โหลูกสามอ่ะ หลังโกเป็นไง ผมเห็นพี่ฟุกอัดคลิปลงเลย ที่แบบตัดบอลปุ๊บ แล้วก็จ่ายบอลปุ๊บปุ๊บ
ใช่ คือนี่แหละ นี่คือการแบบพี่ว่าระบบแบบเนี้ยมันควรเอามาถูกใช้ในบอลไทยมากขึ้นนะ
อืม อืม อืมอืมอืม
เนี่ยคือแม่งการที่ทำฟุตบอลแล้วชนะด้วยระบบเนี่ย
อืมอืมอืม
แม่งคือลูกสามเลย แม่งคือลูกสามเลย
ใช่ ลูกสามแล้วก็ลูกสี่ก็ฉันมงคล
ฉัตรมงคลท้ายเกม
สบาย 4-0 พี่เต้มองไงบีจีตอนนี้กับเอเชีย
ยิ้มเฉียบ พี่ว่า พี่ว่าเขาตัวใหญ่ขึ้น
เออ ตัวใหญ่ขึ้น
พี่ว่าเขาตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็มันเป็นตัวใหญ่ที่ใช้ระยะเวลาสั้นมาก
อืมแป๊บเดียว
คุณลองนึกกันง่ายๆก็คือ คุณจำบีจีตอนปีแพ้ชุนบุกได้ไหม
อ่า
กับวันเนี้ย
คนละเรื่อง
เขาดูร่างกายเขาดูทัศนคติเขาดูประสบการณ์ต่างกันเยอะเลยทั้งๆที่มันห่างกันแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ
อืม ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ยอมรับเลยยอมรับเลย
โค้ชเทกุมีผลเยอะไหมถามพี่เต้เลย
โอ้โห
สุดๆนะ
คนนี้ควรได้เครดิตทั้งหมด
เราไปถ่ายรูปเขามาแล้ว น่ารักด้วย
แล้วตอนที่เขาเตะจบ
อ่าอ่า
เขาไปคุยกับแฟนบอลแล้วแฟนบอลที่มาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเป็นแฟนคลับของเทกุ
อ่าแฟนบอลญี่ปุ่น คือต้องบอก
เขาก็ตะโกนคุยกันนะแบบ
ล่ะ
มา support เทกุโดยเฉพาะเลย
แล้วคือโค้ชเทกุคือเขาแบบทีมชาติญี่ปุ่นเป็นแชมป์อ่ะ
มีแฟนเซนไดมา
โหนี่เขาพาเซนไดเป็นรองแชมป์
มีแฟนเซนไดแต่งชุดเป็นซามูไรมา
โห FC มันโค้ชเทกุนี้ผมว่าเข้ามายกระดับได้ดีมาก
พี่ว่าเรื่องนี้แม่งน่าเอาไปคิดต่อว่าวิธีการทำงานของแกะวิธีการทำงานของ
อืม
BG ว่า
อืมอืม
การที่ทำให้ระบบแข็งแกร่งอ่ะเป็นยังไง
ทำยังไง อ่า
ไม่ใช่แค่ว่าทำให้เกมรุกแข็งแกร่ง
อ่าอ่า
หรือทำให้เกมรับแข็งแกร่งแต่ตอนนี้มันคือทำยังไงให้ระบบเขา
อ่าอ่า
ตอนนี้กลายเป็นว่าใครลงก็ได้นะ
และ ใช่แล้วทุกคนอ่ะสตาร์ที่โดน drop ไม่มีบ่นสักคำนะเขาแบบจัดการดีมากแล้วผมไปหลังเกมอ่ะคุยกับผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นเขาบอกว่าชื่นชมบีจีชื่นชมเทกุบอกว่า
ไม่มีผล
อึ้งกับสไตล์ของฟุตบอลที่เทกุไปทำกับบีจีอ่ะเขาอึ้งว่าเฮ้ยเทกุไปทำแล้วโหทำไมนักเตะไทยยกระดับแล้วเขาบอกว่าหลังจากนี้จะจับตามองนักเตะไทยนักเตะจากทีมบีจีเนี่ยเยอะมาก
ใช่ เพราะว่าก่อนที่เราจะเจอคิฉีคนก็คาดการณ์เยอะเพราะว่าทีมไทยก็ตกม้าตายเพราะคิฉีมาเยอะแล้ว
อืม อ่าใช่ใช่ปะ
ใช่ไหม แต่พอมันเล่นอะมันชัดเจนเลยว่าอ๋อ
อืม
มันเหมือนเราก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าไอการแพ้คิฉีมันแพ้เพราะอะไรก่อนอันนี้ทีมไทยนึกออกป่ะอ๋อเพราะระบบเราเป็นแบบนั้นต
อืมอืม อ่าใช่ ใช่ อ่าอ่า
ั วผู้เล่นประสบการณ์มันสู้ไม่ได้แต่พอเมื่อระบบดีอะ
อ่า อ่า
ประสบการณ์ส่วนหนึ่งพอมันระบบดีกว่าสุดท้ายแม่งเอาชนะได้แบบนี่คือชนะแบบ
อ่าอ่า ขาดลอย
ถ้าเป็นมวยคือแพ้น็อกทุกเอาคาร์ดอะแม่งคือเอาคาร์ดคือมึงต่อยเขาไม่เข้าเลยอะ
เอาคาร์ด ใช่ เอออันนี้ผมไปสัมภาษณ์กันสองคนผมไม่เลยบรรยากาศถ้าแบบฟรีสไตล์ดูช่องพี่เต้อะจะถ่ายบรรยากาศแบบเต้มตูตูบอลไทยนะที่เราดูไปกันอ่ะ
เออ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
ใช่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วก็โหแต่ถ้าจะจริงๆผมว่าบีจีไปได้ไกลนะจริงๆคือถ้ารอบต่อไปอ่ะพูดเลยเจอชุนบุกผมว่ามีสิทธิ์ผ่านได้
ใช่
ส่วนเจอกับทีมเจลีกเนี่ยอย่างพี่ตังกับเทกูบอกก็พร้อมเจอ เพราะว่ามันไม่ซ้ำ
จะได้วัดไง
ได้วัดเพราะอุระวะก็ชนะมาขาดเหมือนกันแต่มันสนุกเพราะว่าเรามาถึงรอบ8ทีมมานานทีมจากไทยจะมีนะ
อื ม อ่า
ปกติเราจะตกรอบ16ทีม
พี่ว่าตอนนี้ BG อ่ะถ้าเปรียบให้เข้าใจง่ายๆนะเมื่อก่อนเวลาทีมไทยเข้า
อืม
ACL รอบประมาณเนี้ยไอ้8ทีม 16ทีมเนี่ย
จะ จะตื่น
มันจะ16ทีมกับ8ทีมด้วยความโชคช่วยเว้ย
ใช่
คือเอาทำไงก็ได้อ่ะเล่นให้แม่งเป็นวันที่ดีถ้าสมมติแม่งอยู่ดีผีเข้าก็อาจจะเข้าได้แต่วันนี้
ใช่ใช่
BG เข้ารอบ8ทีม
ด้วยแบบสุดยอดของเขาเอง
ด้วยมาตรฐานที่เอาจริงๆก็แค่เล่นตามที่ซ้อมอ่ะและได้เท่านี้นี่ไม่
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ได้แบบอยู่ดีผีเข้านี่คือ
อ่า
BG เตรียมมาแบบนี้เราเล่นได้คือแม่งโคตรเจ๋ง
ถูกต้อง ชื่นชมชื่นชม
ซึ่งมันแตกต่างกับ ทีมไทยลีก
อืม
ทีมจากไทยที่เข้ามาในไอ้รอบ16กับ8ก่อนนั้นเนี่ยต้องมานั่งลุ้น
อ่าใช่เออ
ตุปะตุเป๋เข้าไปแล้วยิงได้นึกออกไหมหรือแม้กระทั่งปีที่บุรีรัมย์เคยเข้าไปปีนั้นมันก็เหมือนแบบเป็นแบบช่วงเวลาฟอร์มดีพอดี
เออเออ อ่า ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยต้องชื่นชมว่า
เขาเตรียมทีมมาดี
เขาเตรียมทีมมาดีแล้วกลายเป็นว่ามันทำให้
อืม
mindset ของทีมจากไทยรู้แล้วว่ามาตรฐานทีมไทยเล่นแบบมาตรฐานอ่ะมันมาถึงตรงนี้ได้อืม
อืม ใช่ ก็ให้กำลังใจกันสำหรับ BG ปทุมผมว่าไปได้ไกลแน่นอน
ใช่
สะเทือนญี่ปุ่นสะเทือนเอเชีย